ไอ้คุณผู้
อากาศสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่องสาวศีขรพาเลาะนะครับ
อายุยืน อายุยืนสามสิบ
วันนี้นะครับเดินทางมาที่
ឆ្នាំយើងក៏
วัด
យកទៅสี่สิบห้าสิบប្រាំចឹងណាអេ เนาะ
ราม วราวาสนะครับ อยู่ที่เมืองที่นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเรามาติดตามนะครับติดตาม
อันนี้คือเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โมปีแมวโมโอนโมปีกัมพูเชียนี่
แนวทาง เลขใบพลูของปู่คำแสนนะครับว่าเป็นสิได้ตัวใดนะครับ
มีความตื่นเต้นมากในการเข้าร่วมพิธีตรงนี้เดี๋ยวยังไง
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube สาวศีขรพาเลาะน้ำในกันแล้วกันนะครับ
ผมมองอยู่ ข้างนอก
เพื่อเสียตัวใดนั้นนะครับ ติดตามชมกันนะครับเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อบุญใหญ่เนาะ
ยังมีพ่อแม่พี่น้อง คุมวัดลาวเราว่ากำลังเดินทางมานะครับกำลังเดินทางมาเดี๋ยวรอ
เป็น วันเทศมหาชาตินะครับเป็นบุญเทศมหาชาติ สร้าง พระพุทธรูปนะครับ
ขอความพร้อมอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
ให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องนะครับผม
พ่อแม่พี่น้องที่เดินมาเก้าอี้
เดี๋ยวสิได้ตัวใดติดตามกันนะครับ
เก้าอี้ไม่พอ
บ้าน บ้านดาม น่าจะเป็นบ้านดามแหละ อากาศสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะผม ติดตามปู่คำแสนนะครับมาเอาเลขใบผู้ให้กับ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านนะครับ เอาคนละไลค์คนละแชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับ คนละไลค์คนละแชร์นะครับ ใครไลค์ใครแชร์แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อนะครับงวดนี้เนาะเอาเราสักครู่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมขอไลฟ์สด อีกสักครู่เนาะประมาณสักสิบนาทีนะครับแล้วก็จะได้ตัวเลขกันแล้วนะครับท่านผู้ชมพอได้เข้ามาแล้วนะครับมากดไลค์กดแชร์ในเด้อนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ พี่น้องโชคดีโชคมาทุกท่านนะครับในงวดวันที่ สิบหก เนาะนะครับ วันนี้จะได้ตัวไหนนะครับรอชมกันนะครับ อดจะรออีกแป๊บหนึ่งนะครับอดจะรออีกแป๊บหนึ่งเนาะนะครับตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับทางช่องสาวศีขรพาเลาะแล้วก็ทางช่อง ศีขรภูมิทีวีนะครับทางช่อง YouTube นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับผม
อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะถะโข สกวาทาจริโย
ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับผมภาพเสียงเนาะ อันนี้ชาว กัมพูชานะครับนี่ครับที่อยู่ตรงหน้าอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้มีแต่พี่น้องชาวกัมพูชาทั้งนั้นเลยนะครับ ตามปู่คำแสนมาอยู่ประมาณสองร้อยกว่าท่านเลยนะครับ ประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับประมาณธรรมดาเนาะนะครับตอนนี้กำลัง ลงอักขระอยู่ที่ แบงค์นะครับแบงค์นะครับแบงค์กัมพูชาอยู่เนาะนะครับผม
ไม่มัทธา สุโขปุญญสะกุจโย การ
นะครับมีแต่พี่น้องชาวกัมพูชานะครับท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องชาวกัมพูชาเนาะนะครับ
เทียมกับบิดา
มาในวันนี้นะครับอันนี้ใช่หมดเลยนะครับประมาณสองร้อยถึงสามร้อยท่านเลยนะครับ
ราวเรียกมาลัย
เด้ อนะครับผม อันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นเนาะ
เพื่ออ่อยเยี่ยมอ่อยโย
ให้คนมาน้ำหลัง
บานตะโตบานรับบานสดับ
ได้ชมน้ำกันนะครับได้โชคได้ลาภน้ำกันนะครับ
เด้งเรื่องราวแหกโอย บะบาจะ ทูโซ
วันนี้
นองตะเลง
ทางช่อง YouTube เองนะครับแอดมินเองนะครับเดินทางมาไกลแห้งนะครับท่านผู้ชม
เด้งต่อเรื่องเรียมาลัยโลกะ ไม่โลบานสมัคร
นะครับ อยู่เขตอำเภอเมืองเลยเนาะนะครับ
ขนามนาว
เพื่อติดตามแนวทางนะครับเมื่อวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ
ออยตมาเพียบกาจีเปรียสัตวะที่อาจารย์
เลขใบพลูนะครับท่านผู้ชมนะครับ
เมียนเนียตีของการ
อดใจรออีกสักครู่เด้อนะครับผม
โซตะเลง ส่วนตำแหน่งทางโลกกับโลกบานสมัคร เนียตีข้างโลกแอนการเจเปรียบปะระวะที่อาจารย์ เมียนเรียนเงียนการวิเศษเนีย ตอบสลายอธิบายปัญหาต่อเก่า ปัญญา
ลูกศิษย์มาแต่ไสเนาะคือหลายแต่ค่ะปู
ฮะ มาจากกัมพูชา
ป้าดจะคนค่ะปู
สามร้อยกว่าคน
ป้าดสามร้อยกว่าคนนะคะท่านผู้ชม
สามร้อยกว่าคนรถทัวร์สิบคัน
รถทัวร์สิบคันป้าด
ไม่จอดอยู่ข้างหน้าเยอะแยะ
เออลูกเอ้ย
ค่ะ
คือผู้ที่ตั้งอาตมานะ
เมื่อกี้เอ่อ เรียกว่าอะไรครับปู่
ฮะ
ลงอักขระยันต์เหรอคะ
จะลงใส่เงินเพื่อเป็นสิริมงคล อ่าเขาเอาไป อ่าบางคนก็ ทำมาค้าขาย อ่
นายก
การ
า
ตามที่เลย
ค้าขาย
ค้าขายส่วนมากค้าขายเป็นเจ้าของธุรกิจ
มหานิยมเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เหมือนเป็น เหรียญยันให้เป็นมงคลเป็นสิริมงคลเออเขาไป ให้เขาไปทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองอย่างนี้นะ
เออจัด ខ្លួន ឯង កលា ណោ
เอฟซีถามว่าปู่เปิดทุกวันหรือเปล่าวะสัน
ฮะ
ដេញ ជាដេញ
อะไรนะ
เอฟซีสงสัยว่าเปิดทุกวันหรือเปล่า
ច្បាស់ សូត្រ នឹងសត្វ អាយុ ធំជាងដ
เปิดอะไร
คือเขาไม่เข้าใจค่ะหมายความว่าวันนี้
ាជាង គង សត្វ អាយុល្អ
ปู่มางานเรียกว่างานอะไรคะ
ឃើញ គ្នា
อ๋ออันนี้
ញឹមញែមស្រស់
อ่าเขาเรียกว่าเทศมหาชาติ
បានតែ ធ្លាក់ថាមើលនោះ
ค่ะ
วันนี้
មានឱកាស បានឃើញគ្នាទេ
ทางท่านเจ้าวาดเชิญปู่มา
នៅ តាម
ให้มาสวดสะเดาะเคราะห์ให้ลูกศิษย์ที่มาจากกัมพูชา
ជាង ធំខ្លួន ឯង មានការ កើតជា អាហារ
ในวันนี้ ก็เลยได้มา
พอ ដេញ រឿងរ៉ាវដែល ខ្លួនឯង ចង់ដេញ
ในวันนี้ก็เลยได้มานี่ อ่า
สวดสะเดาะเคราะห์
ចង់ ទៅនឹង សុំ សារមោ ស្រា បាច់ស្រះ
จ้าสะเดาะเคราะห์เสริมดวง ยกราศีให้ลูกศิษย์ที่มาจากกัมพูชา
ចាត់ ឲ្យកាត់ បោ ពេល បោ វេលា ខ្លួន កើត ចរិតពោះ ឡោ
อ๋อถ้างานใครที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้ก็
ណោ
ก็ถือว่าเป็นบุญบารมี
ถือว่า ถือว่าเป็นบุญบารมีมีโชคนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าสะเดาะเคราะห์ไปด้วยนะปู่เนาะ
ชามสันนะ ยำมาลูสันนะ
พี่น้องผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะตรวจรับรับโชคกันนะคะวันนี้
รับประทานโชค
แต่ว่าปัจจัยยังจ่ายไม่ครบ
ประใบประกาศที่กถาชาย
ถ้าใครจะร่วมทำบุญกับทางวัด ร่วมสร้างพระประธานคนละห้าคนละสิบคนละร้อยสองร้อย
หอบหลับโม บอน ដំណាក់ พักอาศัยของ
ได้หมด นะ
ค่ะ
ตัวเอง
สร้างพระประธานไว้ในนี้ในนี้ยังไม่มีพระประธาน
พิจารณาอาหารเสร็จ
อ่า
สระไปเอา
แล้วถ้าถ้าใครที่จะร่วมบุญก็สามารถร่วมได้
ตั้งโตเอ้ย
วัดรามวราวาส
บ้านโซ่ตะเน่งเด่งมา
ตำบลราม
ใส่เอ่ย
วัดรามวราวาสนะคะท่านผู้ชม
เจ้าประเทศสั่งเวีย
จะมีเจ้าบุญเจ้าศรัทธาอยากเป็นเจ้าภาพพระประธานในหลังนี้
อ่า
เอฟซีที่ดูอยู่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนร่วมสร้างกัน
ใครที่ติดตามรับชมตอนนี้เนาะ สามารถร่วมทำบุญได้เนาะปู่เนาะ
จ้า
เลิกอากาศเก่า ก็เรื่องสว่าง
ก็ถือโอกาสบอกเลยว่ามามาร่วมบุญด้วยกัน
เราเรื่องสว่าง
พี่น้อง
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ให้พิจารณาดูก่อน
พ่อแม่พี่น้อง
ให้ดูไปหลายๆงวดก่อน
รามวราวาสจะได้ถวาย ตอนนี้คือรอให้ญาติโยมได้เข้ามาถวาย
ให้ ให้ดู
จตุปัจจัย
ให้ดูไปสักสิบงวดก่อน
นะครับ
สถิติปูไม่มี สถิติปูไม่มีว่า
เจอเดินว่า เปิดโอกาสคอยแม่พระโอนวานโจร ถวายจตุปัจจัย
นับไม่หมด
ตามกำลังศรัทธาอีกส่วนหนึ่งก็คือทางคณะกรรมการวัดรามวราวาส อายุตุเมษา
เออ ถ้าคนตัดเล่นก็ทุกงวด
ส่วนหนึ่งก็คือคณะ
สองสี่ แปดสิบสองสิบสี่หกสิบเจ็ดกล่องป๊าด
สิบเจ็ดกล่องสิบเจ็ดช่อง
คนเบื้องหลายบอนั่น
เจอเลยบาท
เออ
ไลฟ์สดก็ห้าร้อย
ในเอาเรียนนะ ถวายต้องเปียธรรมะเลย
ช่องคนบ่เคยได้หลายปานนี้
ลูกครูและสองขอบคุณ เย็นเธอบอลบานบอล เย็นเธอบานบานบานตัวจะน้อย การทมือบอล ตามหลักของศาสนา อย่างที่ลูกครูต้องเปลี่ยนความวานแสดงเปลี่ยนกระโต มันก็คือเจ้าคณะตำบลรามสำโรงเจ้าว่าวัดรามวราวาสต้องกราบขอบพระคุณในเมตตาของพระครู วิเวกวราภรณ์เจ้ารองเจ้าคณะตำบลนาดีเจ้าว่าวัดดอนวิเวกพระอาจารย์พระมหาสมบัติฐานวโร อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์
ปู่เขียนให้แล้วนะครับเป็นเลขใบพลูนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะนะครับคุณสาธุสาธุมากนะครับ มาแล้วนะครับเลขใบพลูงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนวทางเด้อพี่น้องนะครับผมเสนอไปแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพิจารณาเอานะครับ
ถึงเวลาสะเดาะเคราะห์นะครับ เจอแมวโบบานคัดโม
เอาสาธุสาธุสาธุนะครับท่านผู้ชมนะครับ
คัดโมไอมุ คัดโม
อ่ะรอลุ้นกันนะครับจะได้เป็นตัวไหนนะครับงวดประจำวันนี้นะครับ
คัดโมไอมุไอ ปรี เพราะการสะเดาะเคราะห์จะใช้เวลา
เลขใบพลู
อีกส่วนหนึ่งก็คือ
มาแล้วนะครับ
ปล่อยแมวพอโอนบานคุยอ่อยอ่อยสรูล คุยอ่อยสรูลก็คัดโมตัดแต่งตาก่อนแผลคอ
สี่สองสามแล้วก็
ก่อนแผลเตาอ่ะ
สี่สองสามแล้วก็หนึ่งเก้า
กันคุยอ่อยสโรลใครนอกก็กรองให้แม่อ่า ว่าก็คุยกรองให้คุยอ่อยสโรสโรล ก็ส่องเจยเนาะ ส่องเจยแม่บอกโอนครบคนเนี่ย
ชมนะครับ
พ่อแม่พี่น้องสาธุชนในกรมวัดรามวราวาส
สี่สองสามนะครับแล้วก็หนึ่งเก้านะครับมาพิมพ์ด้วยสาธุสาธุเด้อตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านได้ เข้ามา นะครับท่านใดที่มาแล้วยังไม่มีขันห้า
สี่สองสามแล้วก็หนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชม
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญให้ท่านได้ไปบูชาขันห้า
สี่สองสามแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ
ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับซึ่งในวันนี้
สี่สองสามแล้วก็หนึ่งเก้าเอาช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยเนาะ
ทางหลวงพ่อท่านพระครูปิยธรรมวิมล
นะครับ นี่กำลังไลฟ์สดอยู่เด้อนะครับผมไลฟ์สดอยู่เนาะ
ได้กราบอาราธนาพระเกจิ ที่มี
สี่สองสามแล้วก็หนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชม
ความขลัง
งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ
ในพิธีสะเดาะเคราะห์มาสะเดาะเคราะห์ให้กับพ่อแม่พี่น้องสาธุชน
นี่นะครับ อ่าแคปแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลย
เพราะฉะนั้นการสะเดาะเคราะห์เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขันห้า
นะครับท่านผู้ชม นี่เป็นเลข
ขันห้าซึ่งประกอบไปด้วย
ใบพลูของปู่คำแสนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ดอกไม้ธูปเทียนและ
นะครับ
ผ้าขาว ผ้าขาวบูชา การพูดไทยการพูดภาษาท้องถิ่นภาษาเขมร
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาสรุปอีกตัวหนึ่งเนาะ อ่านะครับท่านผู้ชม
ให้ พี่น้องกัมพูชาเข้าใจก็
อ่าสี่สองสามนะครับท่านผู้ชมกับ
ค่อนข้างยากเนาะ ถึงแม้แต่เรา
เลขสองตัวกับหนึ่งเก้านะครับ
อาจจะเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกัน
สี่สองสามแล้วก็หนึ่งเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่การสื่อสารค่อนข้างยาก
สี่สองสามแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ
เพราะฉะนั้นท่านใดที่ พูด
เอาแคปไว้เลยนะครับแคปไว้เลยเนาะนะครับ
สื่อสารเข้าใจเนี่ยอยากจะเป็นล่ามให้หน่อยเนาะเพื่อที่จะให้
เอาขอบคุณอะไรนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ
พ่อแม่พี่น้องที่มาจากกัมพูชาได้เข้าใจ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้กันเนอะนะพี่น้องครับนะครับผมให้พี่น้องโชคดีโชคหมานนะครับเพราะว่ามันเสียงดังนะครับให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
บางท่านถามผมว่า ไอ้ผ้าขาวเนี่ยที่เอามาเนี่ยจะทำอย่างไร ถ้าถ้าเป็นไทยเนี่ย
อันนี้คือเลขใบพลูของปู่คำแสน
อธิบายได้เนาะ
นะครับ ปู่คำแสนเด้อนะครับผม
แต่ถ้าสื่อสาร อ่อยพูดให้พ่อแม่พี่น้องที่มาจากกัมพูชา
นี่นะครับ ได้เป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชม
ฟังเข้าใจค่อนข้างยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อ่ะนะครับชมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะนี่นะครับ
เราเอาภาษากาย
ให้พี่น้องโชคดีโชคมานะครับแคปไว้เลย
ด้วยการปฏิบัติดีกว่า
สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่น้องโชคดีโชคมันให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกท่านนะครับ
เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวไทยเราเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ผมขอยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้เนาะให้พี่น้อง
อยากให้เราปฏิบัติให้ถูกต้องเพื่อที่จะให้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามทั้งสองช่องนะครับช่อง
พ่อแม่พี่น้องที่มาจากชาวกัมพูชาได้ปฏิบัติตามเรา
YouTube สีขอรอบภูมิทีวีแล้วก็ช่องสาวสีขอพาเลาะนะครับท่านผู้ชม
เพื่อให้ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณี
สำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีนะครับ
นะครับ ส่วนผ้าขาว เนาะ